สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันในคลิปนี้ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะ มาเจอกันในคลิปนี้นำเสนอความน่ารักของกองทัพพีคและมิ้นท์รันนะ ก็ มีโมเมนต์มาฝากครับ มาในส่วนของ กองทัพพีคกันก่อนเนาะเดี๋ยวอันนี้มุมตรงข้างนี่นะครับ มากองทัพพีคเรา ใส่แว่นตานะสวมแว่นตาโมเมนต์ แบบว่ามิ้นท์รันมิ้นท์รันเลยนะครับให้ผมจะ insert เป็นภาพนิ่งเหมือนเดิมเนาะ ตรงนี้ครับ นี่ โมเมนต์นี่เลยนะ แบบ clean smart นี่ clean smart smart นะ ระวีใส่แว่นตาอร่อยมากนะ ระวีใส่แว่นตาหล่อมากนี่โทนโมเมนต์เดียวกันกับ มามิ้นท์รันเลยครับ นะอันนี้เก็บตกนิดนึงนะครับกองทัพพีคอินงานอีเวนต์ใช่ไหมเอ่ยเนาะเดี๋ยว มีคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันตรงนี้ครับ ระวีใส่แว่นหล่อมากนะคิดถึงรันระวีใส่แว่นคนสวยจังเลย นะคิดถึงพิกมิ้นมากๆเลยนะไม่มีโมเมนต์คู่เลยช่วงนี้นะ ก็ไม่เป็นไร ผมก็จะ insert ให้คู่กันแทนแล้วกันนะครับถึงจะไม่มีโมเมนต์คู่แบบเป็นภาพคู่กันใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยผม insert มาคู่กันเลยเนาะ นี่นะครับ ก็เป็น หลายมุมที่ภาพนิ่งตรงนี้นะนำเสนอให้กันในส่วนของกองทัพพีคกันก่อนครับนี่ย้อนกันนะกับโมเมนต์งานนี้ มีช็อตครับต่อกันกับมุมของมินรันบ้างนะครับโมเมนต์ตรงนี้ เธอโผล่มาจากไหน <laughs> นี่ มุมนี้ครับ มินรันมา กระซิบน้องเดนิสนะมาแกล้งน้องนะ <laughs> กระซิบแล้วก็เดินผ่านไปนะมา ก็จะเห็นเป็นมุมข้างแบบนี้นะครับ น้องสาวพี่มิ้นแหละนะพี่มิ้นภูมิใจและเอ็นดูสุดๆน่ารักสื่อใจครับ ก็เป็นโมเมนต์ที่ insert ให้กันไม่สั้นไม่ยาวเนาะ ในคลิปนี้ก็ เนี่ยแหละผมอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผม insert คู่แบบนี้เลยแล้วกัน ถือว่าช่วงนี้จะไม่ได้เห็นโมเมนต์คู่ภาพคู่กัน ก็นานเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวงานอีเวนต์คู่กันเนี่ยก็จะได้เห็นใช่ไหมครับ ในนี้ก็เลย insert เป็น ทั้งส่วนของกอนพีเองแล้วก็มินรันเอง มารวมกันเป็น 2 in 1 ในคลิปนี้ มอบความสุขให้กันนะครับ โอเคครับก็ ไม่สั้นไม่ยาวเนาะไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ ก็จะ มาเจอกันบ่อยๆนะถ้ามีโมเมนต์ดีๆก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนให้กันนะครับพูดคุยกัน มอบความสุขให้กัน สำหรับคลิปนี้นำเสนอกันประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันคลิปต่อไปครับ